มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคำทำนายบาบาวันก้า หมอดูตาบอดชื่อดัง ชี้วันสิ้นโลกเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า มนุษยชาติถึงจุดจบในปี ห้าศูนย์เจ็ดเก้า สะเทือนขวัญทั่วโลกอีกครั้งนะคะ เมื่อคำทำนายของบาบาวันก้า หรือวังเกลิยา ปานเดวา กุสเตโรวาหมอดูตาบอดชาวบัลแกเรีย ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นนอสตราดามุสหญิงแห่งยุโรปตะวันออก ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งนะคะ โดยเฉพาะคำทำนายเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของวันสิ้นโลกในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าบาบาวันก้าจะเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก แต่ว่าคำทำนายจำนวนมากของเธอ ถูกกล่าวขานว่าแม่นยำเกินคาด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า ไปจนถึงการพังงาดขึ้นของจีนในฐานะ มหาอำนาจโลกล่าสุด คำทำนายที่น่าหวาดหวั่นที่สุดก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของมนุษยชาติ โดยเธอระบุว่าโลกจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความหายนะจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวรุนแรง สงครามยุโรป และวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลก นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการพบเจอกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกเป็นครั้งแรก เธอทำนายไว้อย่างน่าสะพรึงว่าเผ่าพันธุ์มนุษยชาติถูกทำลายจนหมดสิ้นในปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า กลายเป็นจุดจบของประวัติศาสตร์มนุษยชาติยิ่งน่าตกใจ เมื่อย้อนดูเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา โลกต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด ที่ประเทศเมียนมา ซึ่งแรงสั่นสะเทือนครอบคลุมถึงประเทศไทย สร้างความเสียหายอย่างรุนแรง และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากยังไม่ทันฟื้นตัวดีประเทศตองกาก็ประสบแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง แมกนิจูด ส่งผลให้เกิดการประกาศเตือนภัยสึนามิทั่วหมู่เกาะแถบแปซิฟิก เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเชื่อมโยงไปถึงคำทำนายของบาบาวันกาว่าอาจไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสัญญาณเตือนที่โลกควรที่จะจับตาอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่แค่เพราะว่าความแม่นยำที่ผ่านมา แต่เพราะว่าอนาคตอาจเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับอีกแล้วไทม์ไลน์จุดจบของมวลมนุษยชาติตามคำทำนาย สองพันยี่สิบห้า เกิดสงครามขึ้นในยุโรป ที่จะทำให้ประชากรเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก สองพันยี่สิบแปด มนุษย์เริ่มออกไปสำรวจดาวศุกร์เพื่อแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ สองพันสามสิบสาม น้ำแข็งขั้วโลกละลายส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลก สองพันเจ็ดสิบหก ระบอบคอมมิวนิสต์จะแพร่กระจายไปทั่วทุกประเทศทั่วโลก สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ มนุษยชาติจะเริ่มติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่และสร้างหายนะต่อหลายพื้นที่ทั่วโลก สามพันห้า โลกจะทำสงครามกับอารยธรรมบนดาวอังคาร ส สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มนุษยชาติจะต้องละทิ้งโลกใบนี้ เนื่องจากไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป ห้าพันเจ็ดสิบเก้า โลกจะถึงการดับสูญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ